ต้องเตโพสต์ชวนดูภาพยนตร์ไทยสี่เรื่องที่ห้ามพลาดนาทีนี้มาแรงจนหลายคนพูดถึงสำหรับต้องเตทิติผู้กำกับไฟแรงจากเรื่องสัปเหร่อ ตอนนี้ทำรายได้ทั่วประเทศหกร้อยล้านบาทแล้วเป็นที่ฮือฮา กระแสตอบรับดีขึ้นเรื่อยๆที่มีผู้ชมแห่ไปดูและคอมเมนต์ชมจำนวนมากทั่วประเทศ ล่าสุดหนุ่มต้องเตโพสต์เฟซบุ๊กต้องเตต้องเตทิติเผยภาพภาพยนตร์ไทยสี่ เรื่องมีทั้งเรื่องธี่หยดเพื่อนไม่สนิทสัปเหร่อและสิบสี่อีกครั้งพร้อมข้อความเชิญชวนระบุว่า ฝากสนับสนุนหนังไทยด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้คนทำงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะครับ ท่ามกลางชาวเน็ตชมความน่ารักของหนุ่มต้องเตที่ช่วยโปรโมทพร้อมสนับสนุนภาพยนตร์ไทยทุกๆเรื่อง